Wolf ภาพยนตร์จาก Apple Original Film ที่พูดถึงการทำงานระหว่างคนสองคนที่ไม่ได้มาจากองค์กรเดียวกันจะต้องมาทำงานร่วมกันโดยที่ไม่ได้มีความพอใจทั้งสองฝ่าย ที่จะต้องมาคอยเก็บศพหรือจัดการศพของเด็กหนุ่มคนหนึ่งในโรงแรมที่อยู่ในนิวยอร์กภารกิจของทั้งสองคนจะเป็นไปได้หรือไม่ ไปฟังกันครับ คุณกำลังฟัง วันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมา คือพอดแคสต์ที่จะมารีวิวภาพยนตร์ซีรีส์ที่ไม่ซีเรียสทั้งเก่าและใหม่ ดำเนินรายการโดยสิทธิพลดวงมณี และวรธรรมจันทรึก คุณผู้ฟังเห็น จอร์จ คลูนีย์กับแบรด พิตต์เล่นหนังคู่กันเรื่องล่าสุดเมื่อไหร่ครับ สำหรับผมก็คงนึกไปถึงหนังของสตีเวนโซเดนเบิร์กก็คือตระกูล Ocean Ocean Eleven Ocean Twelve เนาะผมว่าคุณผู้ฟังหลายคนน่าจะเคยดูเป็นหนังเกี่ยวกับการปล้นปล้นในแบบที่ไม่ได้มีความรุนแรงไม่มีใครตายแต่ว่ามีแต่ความสนุกช่วงที่ Ocean Eleven ฉายเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเออการที่ดาราตัวเป้งๆมาเล่นหนังด้วยกันเนี่ยนะมันทำให้รู้สึกว่าตัวละครนั้นอ่ะมันมีเคมีระหว่างกันได้ดีมาก อย่างที่ผมจะพูดถึงก็คือระหว่างจอร์จ คลูนีย์กับแบรด พิตต์ที่เขาเล่นด้วยกันใน Ocean นี่แหละผมรู้สึกว่าเออเขาเข้าขากันดีนะ นะครับพอหนังเออ่า Ocean เนี่ยทั้งสามเรื่องมันจบลงไปแล้วแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นเขามาเล่นหนังด้วยกันสักเท่าไหร่ จน ในปีนี้ครับก็มีหนังอยู่เรื่องหนึ่งที่จอร์จ คลูนีย์กับแบรด พิตต์ได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือหนังเรื่อง Wolf
Where'd you get the drugs?
How long have you been partners? You got like the same clothes, kind of talk the same.
So?
Like basically the same guy.
We're not partners.
Wolf เนี่ยเดิมทีมันเป็นหนังที่อ่า Columbia Picture จะจัดจำหน่ายให้กับ Apple Original Film หนังเรื่องนี้เป็นของ Apple นะครับแน่นอนว่าถ้าฉายในโรงแล้วพอหมดปุ๊บจะต้องไปอยู่ใน Apple ที วี Plus แน่นอน แต่เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่หนังจะฉายเนี่ย ทาง สตูดิโอประกาศว่าหนังเรื่องนี้จะไม่ได้ฉายในโรงแล้วนะครับถูกถอดออกมาฉายลงเฉพาะใน Apple ที วี Plus แทนซึ่งก็น่าเสียดายว่าเราไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ในโรงนะครับเพราะคิดว่าถ้าหนังฉายโรงเนี่ยน่าจะได้ได้ชื่อเสียงได้ยินและหรือว่าได้รู้จักหนังเรื่องนี้มากกว่าพอแต่พอมันไปอยู่ใน Apple ที วี Plus เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเงียบๆนิดนึงเนาะผมคิดว่าคุณผู้ฟังที่เข้ามาดูใน อี พี นี้ก็จะงงว่าหนังเรื่อง Wolf นี่มันมันมาตอนไหนวะฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครมี Apple ที วี Plus แล้วก็น่าจะเห็นว่าใน interface ว่าจะมีหนังเรื่อง Wolf อยู่แล้วจะเห็นหน้า George Clooney กับ Brad Pitt อยู่นะครับอ่ะสำหรับหนังเรื่อง Wolf Wolf มันเล่าเกี่ยวกับอะไรมันเล่าเกี่ยวกับอ่าคืนคืนหนึ่งมีหญิงอ่าวัยกลางคนถึงปลายปลายเช่าโรงแรมโรงแรมหนึ่งใน ในนิวยอร์กนะครับแล้วจู่ๆเขาก็ชวนเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่แบบว่าคุยแล้วเข้าขากันมาเปิดห้องอยู่ด้วยกันแต่บังเอิญว่าเด็กหนุ่มคนนั้นเนี่ย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นคึก คึกขึ้นมาอยู่ในห้องคึกไปคึกมาปรากฏว่าตีลังกาแล้วปรากฏว่า เกิดอุบัติเหตุทำให้เขานั้น เสียชีวิต วงเล็บหรือเปล่านะฮะเสียชีวิตวงเล็บหรือเปล่าเธอก็สติแตกเมื่อทำไงดี เธอก็พบว่ามีเบอร์นักการเมืองท่านหนึ่งแล้วบอกว่าเนี่ยฉันเกิดเหตุการณ์ ไม่คาดคิดอยู่ๆมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมาห้องกับฉันแล้วจู่ๆเขาก็ เกิดอุบัติเหตุอาจจะเสียชีวิตหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่ามีเลือดออกอะไรเงี้ย เขาก็เลยให้ติดต่อเบอร์เบอร์หนึ่งว่าเบอร์เบอร์เนี้ยจะมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยโดยที่ไม่ต้องผ่านตำรวจไม่ต้องมีคดีทุกอย่างจะเรียบร้อยไปหมดเท่ากับว่าเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเธอมองว่าต้องต้องต้อง save ชีวิตตัวเองแล้วล่ะเพราะว่าถ้าปล่อยให้ เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาทำให้เธออาจจะต้องติดคุกติดตารางไปเลยก็ได้นะครับเธอก็เลยโทรไปเบอร์ปริศนานั้นก็จะมีชายคนหนึ่งรับสายสายนี้อยู่และบอกว่าโอเคเนี่ยฉันจะไปจัดการให้ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็คือรับบทโดยจอร์จคลูนีย์นะครับ หนังเรื่องนี้ไม่มีชื่อตัวละครนะทั้งจอร์จคลูนีย์และแบรดพิตต์ไม่มีชื่อตัวละครแต่เขาจะใช้คำว่า อย่างจอร์จคลูนีย์จะใช้คำว่ามาร์กาเร็ตแมนก็คือเป็นลูกน้องหรือว่าเป็น ข้าทาสบริวารของหญิงสาวที่ชื่อมาร์กาเร็ตที่คอยดูแลจัดการเรื่องนี้อาจจะเป็นมาร์กาเร็ตอาจจะเป็นนักการเมืองหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาก็เข้ามาโอเคฉันจะเก็บศพให้คุณอย่าเพิ่งโทรไปหาอะไรนะเขาก็คอยจัดการอยู่ จู่ๆก็มีเสียงประตู เหมือนมีคนเปิดเข้ามาฮะ มีชายคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามานั่นก็คือ แบรด พิตต์นะครับก็อย่างที่บอกนะตัวละครสองตัวนี้ไม่มีชื่อนะฮะซึ่งในเครดิตเนี่ยมันจะเขียนว่า Pam's Man <laughs> คล้ายๆกับจอร์จคลูนีย์แล้วก็คือ เป็นพนักงานหรือว่าเป็นลูกน้องของ ผู้หญิงที่ชื่อแพมซึ่งผู้หญิงที่ชื่อแพมเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นเจ้าของโรงแรมเนาะแล้วแบรด พิตต์เนี่ยมีมีมีหน้าที่ในการที่จะจัดการให้โรงแรมเนี่ย เกิดเหตุการณ์อะไรที่มันเกี่ยวกับการฆาตกรรม หรืออุบัติเหตุอาชญากรรมอะไรแล้วแต่ ตัวแบรด พิตต์เองเนี่ยจะต้องมาจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยไม่ให้โรงแรมเสียชื่อเสียงและไม่ให้โรงแรมโรงแรมเนี้ยเสียประวัติหรือเสียชื่อเสียงนั่นเองนะพูดง่ายๆคือทำยังไงให้มันคลีนอะไม่มีประวัติทางอาชญากรรมเพราะว่าถ้าโรงแรมมีข่าวมีคดีเกี่ยวกับการฆ่าคนตายหรือมีคนเสียชีวิตนะโรงแรมก็จะเสียชื่อเสียงแล้วก็เป็นข่าวทำให้โรงแรมอาจจะไม่ได้แบบว่า ได้รับความนิยมหรือ ไม่มีใครอยากมาใช้บริการนั่นเองอะไรเงี้ยซึ่งทั้งสองคนก็มางงอ้าวนายเป็นใครอะแล้วเขาก็กลับมาแล้วก็นายเป็นใครอ่ะเออสุดท้ายทั้งสองคนเนี้ยจะต้องมา ทำงานร่วมกันและจัดเก็บอ่าไอ้ศพเด็กวัยรุ่นคนเนี้ยเอาออกไปจากโรงแรมนี้ให้ได้นะครับแต่เรื่องราวมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าไอ้เด็กคนเนี้ย จู่ๆมันก็ไม่ได้ตายเว้ยถ้าดูจากใน trailer จะเห็นว่าเด็กหมอนี่เนี่ยวิ่งหนีออกมาแล้วก็ ออกมาจากท้ายกระโปรงหลังจากที่เขาขับออกไปได้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวมันก็เลยแบบเตลิดเปิดเปิงไปกันใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการที่สองคนนี้ต้องมาทำงานร่วมกันทั้งที่กูไม่ได้อยากทำงานด้วยกันเลยกูอยากทำงานคนเดียวนะครับ ยังไม่รวมถึงไอเด็กหนุ่มคนนี้ที่นอกจากจะเป็น เด็กหนุ่มที่มาดื่มมา drink กับผู้หญิงคนนี้แล้วแต่ว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ซ่อนเอาไว้โดยที่ทั้งสองคนนี้ไม่รู้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นเรื่องย่อคร่าวๆของหนังเรื่อง Wolf ถ้าคุณผู้ฟังได้ดูหนังตัวอย่างแล้วคงจะคิดว่าโอ้นี่เป็นหนังแนวแอคชั่นอาชญากรรมเกี่ยวกับสืบสวนอะไรพวกนี้หรือเปล่า จริงๆแล้วพอไปดูเนี่ยมันไม่ใช่หนังแอคชั่นครับแน่นอนมันจะมีฉากการยิงกันต่อสู้กันวิ่งหนีไล่จับอะไรเงี้ยมันมีกันอยู่แล้วล่ะแต่จริงๆมันไม่ใช่หนังแอคชั่นที่ยิงกันตุ้มตามอะไรแบบขนาดนั้นนะครับซึ่งอาจจะทำให้คุณผู้ฟังหลายๆคนรู้สึกว่า อ้าวไม่เหมือนที่ trailer บอกไว้เลยทำไมมันย้อมแมวแบบนั้นล่ะอาจจะมีหลายๆคนอาจจะแบบนอยผิดหวังบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตัวผมเองก็รู้สึกว่าเอ้ามันน่าจะแบบสนุกหน่อยไหมล่ะไหนๆก็เอาดาราแล้วอย่างแบบจอร์จ คลูนี่และแบรด พิตต์มาเล่นแล้วเนี่ยมันก็ต้องสนุกหน่อยปะแบบ Ocean's Eleven อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีแต่ว่า หนังไม่ได้เล่าแบบนั้นหนังไม่ได้จะโฟกัสไปตรงนั้นหนังไปโฟกัสถึง การทำงานคนเดียว มันไม่ได้ดีเท่ากับการทำงานสองคนอะไรประมาณนี้นะครับคือมันต้องย้อนไปในช่วงที่ jon watts ผู้กำกับแล้วก็คนเขียนบทหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาได้แรงบันดาลใจจาก คนทำงานในอุตสาหกรรมฮอลลีวูดคนหนึ่งที่เขาเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะว่าเป็นใครทำงานตำแหน่งอะไรแต่เขาบอกว่า คนคนนี้เขาเวลาทำงานเขาชอบทำงานคนเดียวอ่ะ เขาไม่ได้ต้องการที่จะทำงานแบบว่ามีหลายๆหัวหลายๆคนมาช่วยกัน คือชอบชอบปิดงานคนเดียวคนอื่นไม่ต้องมายุ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยได้แรงบันดาลใจจากจากคนคนนี้มาสร้างหนังเรื่อง Wolf หลังจากที่ผมพูดชื่อผู้กำกับไปคุณผู้ฟังหลายคนอาจจะอ้อใช่ Jon Watts คนเดียวกับที่ทำ Spider-Man ปะอยากจะบอกว่าใช่ครับนั่นแหละเขาคนนี้เลย Jon Watts เป็นคนที่กำกับแล้วก็เขียนบท ภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man ของจักรวาล Marvel Homecoming Far From Home No Way Home นี่แหละนะเขากำกับสามภาคติดต่อกันเลย นะแล้วแล้วเพิ่งที่ผ่านมาเขาเพิ่งบอกว่าเขาไม่ ไม่ไม่คิดที่จะทำ Spider-Man ภาคสี่ต่อแล้วถ้าจะทำก็หาผู้กำกับคนอื่นแล้วกันนะเหมือนเขาว่าแบบ เขาทุ่มให้กับสามภาคไปหมดแล้วหมดหน้าตักแล้วขอไปทำอย่างอื่นบ้างเขาก็เลยมาทำหนังเรื่อง Wolf เนี่ยแหละ นะครับก็ก็น่าสนใจดีที่แบบเออเขาเปลี่ยน mood and tone ในการทำหนังบ้างเพราะว่าซูเปอร์ฮีโร่วัยรุ่นสามภาคเป็นเวลาติดต่อกันหลายปีแล้วมั้งเกือบจะสิบปีนะเขาคงอยากไปทำอย่างอื่นบ้างแหละ ซึ่ง Wolf ก็เป็นโปรเจกต์ที่เขาสนใจเขาเลยเขียนบท นะครับโดยที่มีแบรด พิตต์มาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยแล้วก็เป็นนักแสดงเรื่องนี้ด้วยนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมสไปเดอร์แมนทำดีแต่ทำไมหนังเรื่องนี้มันไม่ไม่ work แบบที่ที่ทำสไปเดอร์แมนเลยวะก็ยังจะบอกว่าเออ ผู้กำกับก็คงอยากให้เราโฟกัสไปอีกแบบหนึ่งอะนะครับก็อย่างที่ตอนที่ไปหนังเนี่ยไปฉายที่เทศกาลหนังเวนิสที่อิตาลีก็ที่ผ่านมาแต่ว่าไม่ได้แบบเข้าชิงนะครับเป็นไป world premiere ที่นั่นเฉยๆก็มีนักวิจารณ์หลายๆคนเขาก็รู้สึกว่าเออหนังมันก็โอเคนะมันไปโฟกัสเรื่องเกี่ยวกับการทำงานมากกว่าเน้นฉากแอคชั่นวิ่งไล่ล่าอะไรประมาณนี้มากกว่าแต่แต่นั่นแหละพอแบบ trailer มันปล่อยมาขนาดเนี้ยเออคนก็คิดว่าเป็นหนังแอคชั่นไง แม้กระทั่งตัวผมเองคิดว่าน่าจะมีฉากแอคชั่นที่แบบหนุกๆเท่ๆบ้างแหละแต่ว่า หนังไม่ได้อยากให้เราไปโฟกัสตรงนั้น ให้ไปพูดถึงการทำงานของสองคนนี้มากกว่าเราจะเห็นความขัดแย้งการคิดเหมือนกันการคิดต่างกันระหว่างเนี่ยสองคนเนี้ยนะครับที่จะจัดการไอ้ศพไอ้เด็กคนนี้ยังไงแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่มัน เกิดขึ้น หนึ่งคืนหมื่นเหตุการณ์เนี่ยมันวุ่นวายและปั่นป่วนขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันมันก็จะบอกว่าเฮ้ยการทำงานคนเดียวนะมันสู้กับทำงานสองคนไม่ได้หรอกนะวะมันอย่างน้อยก็จะมีแบบอีกหัวนึงคอยช่วยกันคอยช่วยกันแก้ปัญหาอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายไอ้หน้าหนังที่เหมือนมองว่าจะเป็นหนังแอคชั่นกลายเป็นหนังที่พูดถึงการทำงานเฉยเลยนะฮะ แต่ว่ามันก็จะมันก็จะแฝงเกี่ยวกับการทำงานที่มันไม่ค่อยสะอาดนักสีเทาๆหน่อยอะไรประมาณนี้จริงๆไหนๆก็เอาทั้งสองคนนี้มาเล่นด้วยแล้วเนี่ยทั้งจอร์จคลูนี่และแบรด พิตต์น่าจะขยี้ความกวนบาทาลงไปหน่อยนิดนึงนะคือคือในหนังมันก็มีนะมันก็มีนะสองตัวละครตัวนี้ที่มันแบบกวนๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะใส่มาน้อยนิดนึงผมอยากให้มัน เพิ่มไอ้ตรงนี้ลงไปหน่อยมันจะได้แบบสนุกกลมกล่อมอะไรกันเงี้ยมันเหมือนมันก็เหมือนแบบตัวละครที่เป็นเหมือนตำรวจคู่หูที่มีนิสัยต่างกันอย่างเช่น ผมนึกถึงหนังอะไรนะ The Other Guy ใช่ไหมของ อดัมแมคคีที่วิลแฟเรลก็เป็นอีกแบบนึงตำรวจอีกแบบนึงส่วนมาร์ควอลเบิร์กก็เป็นอีกแบบนึงนะแต่ต้องมาทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยแต่แต่ก็ต้องยอมรับว่าไอ้หนังประเภทเนี้ย มันมีเยอะแล้วถ้า Wolf ไปเป็นแบบนั้นอีกก็อาจจะรู้สึกซ้ำซากแต่ว่าถ้านำเสนออะไรใหม่ๆมันก็น่าสนใจแต่ว่า ในโครงสร้างของหนังเรื่อง Wolf เนี่ยมันก็โอเคมันมันไม่ได้เสียหายอะไรแต่แค่รู้สึกว่าเออมันแห้งไปหน่อยนะผมมองว่า มันมันมันแห้งอ่ะเออผมคิดว่าคุณผู้ฟังถ้าที่คนที่เคยดูแล้วก็จะรู้สึกแบบเอ้ยมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะแบบเออ เหตุการณ์มันแค่หนึ่งคืนนึงแล้วสุดท้ายก็จบเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ใดๆก็คือ มันแฝงเรื่องเอ่อวิถีแห่งการทำงาน อยู่ในนั้นมันก็รู้สึกว่าเออโอเคใช้ได้อยู่ก็ ดูเพลินๆนะแต่อาจจะไม่ได้พีคอะไรก็ต้องยอมรับว่าเออมันเป็น ภาพยนตร์ลงสตรีมมิ่งอะครับมันไม่ได้ฉายโรงแต่แค่เกือบจะฉายโรงเท่านั้นเอง คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเนี่ยฉันเคยเห็นหนังเรื่องนี้อยู่ในตารางฉายของโรงหนังทั้งในไทยและต่างประเทศด้วยนะครับแต่อยู่ๆก็ถูกถอดออกไป คือเท่าที่ไปค้นข้อมูลมารู้สึกว่าทาง Apple Original Film เนี่ยเอ่อมองเห็นว่าที่ผ่านมาการเอาหนังของค่ายตัวเองไปฉายในโรงภาพยนตร์เนี่ยเขาคือเขาหวังอยากจะชิงออสการ์ไงนะครับ อย่างเอา Killer of the Flower Moon ของ Martin Scorsese ไปฉายโรงเนี่ยเพราะว่าเขาอยากได้ออสการ์ถ้า อยู่ใน Apple ที วี Plus ก็จะไม่ได้ชิงนะครับเขาก็เลยเอาหนังไปฉายโรง แต่พบว่าที่ผ่านมาเนี่ย Apple ทำหนังฉายโรงแล้ว มันไม่ค่อยประสบความสำเร็จทางทางด้านรายได้ มากๆเลยนะครับพูดง่ายๆคือทำหนังเรื่องไหนไม่เจ๊งก็เท่าทุน <laughs> นะครับไม่ว่าจะเป็น Killer of the Flower Moon นโปเลียนของ Ridley Scott หนังเรื่อง Argylle ของ Matthew Vaughn อะไรพวกนี้แล้วก็ล่าสุด Fly Me to the Moon อะไรต่างๆก็ ขาดทุนนะครับเขาก็เลยมองเห็นว่าถ้าเอาหนังเรื่อง Wolf เนี่ย ไปฉายในโรงอ่ะแล้วหนังออกมาหน้าตาเป็นแบบเนี้ย แม่งต้องขาดทุนอีกแน่ๆเลยวะ นะครับเขาก็เลยตัดสินใจว่าโอเคหนังเรื่องนี้เราจะไม่ฉายโรง แต่จะลงในสตรีมมิ่ง Apple ที วี Plus แทนนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะขาดทุนลงไปอีก นะแต่ว่าเหมือนว่าในอเมริกาเนี่ยยังมีฉายแบบจำกัดโรงแบบเล็กเล็กน้อยอ่ะแล้วก็ฉายใน IMAX แค่แบบ แบบจำกัดโรงอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่จะเน้นใน Apple ที วี Plus มากกว่านะครับแต่พอเขาไป stream ใน Apple ที วี Plus แล้วผลปรากฏว่าเออ หนังเรื่องนี้ติดอันดับ top ที่คนเข้าไปดูเยอะ มากที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับก็คุณก็อยากดูเนาะเพราะว่า ก็ตอนแรกคุณจะฉายโรงไงสุดท้ายคุณก็ถอดออกแล้วไปฉายลงสตรีมมิ่งอ่ะเราก็ต้องดูไหมผมก็ดูวันแรกเลยเพราะอยากรู้ว่าตัวหนังมันจะเป็นยังไงเพราะว่าก็ปล่อยตัวอย่างมาผมก็เอ้ยมันน่าสนใจดีนะที่แบบ เอาสองคนนี้มาเล่นด้วยกันอีกครั้งนึงแต่ว่าแล้วก็ได้ผู้กำกับอย่าง Jon Watts มามาทำหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับก็ไม่ถึงกับผิดหวังนะแต่แค่รู้สึกว่าเออผู้กำกับน่าจะใส่อะไรลงไปสักนิดนึงอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าทุนน้อยหรือเปล่าก็เลยแบบเออเล่าได้แค่นี้อะไรเงี้ย เพราะว่าได้ดาราระดับอย่างจอร์จ คลูนี่แบรด พิตต์มาเล่นก็ค่าตัวก็สูงกันแต่ว่าแบรด พิตต์ก็ในนาม Plan B ก็มาเป็น production house กับหนังเรื่องนี้นะน่าจะลงทุนกับมันสักหน่อยนิดนึงเพื่อจะได้หนังมันจะได้ออกมาดีอะไรเงี้ยจะได้เป็นหน้าเป็นตาให้กับ Apple ที วี Plus มั่งเพราะว่าในแง่ของภาพยนตร์เนี่ย ไม่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ยกเว้นแค่ซีรีส์ที่แบบเออยังพอมีบ้างยังมี The Morning Show มี Ted มีอะไรอะ Severance อะไรเงี้ยที่แบบเป็นตัวชูโรงให้กับ Apple ที วี Plus ได้แต่ว่าภาพยนตร์เนี่ยยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่ว่าไม่ใช่แค่ Apple ที วี Plus นะผมว่าทั้ง Netflix เอ่ย Disney Plus ก็มีแบบว่า เป็นทำหนัง ลงในสตรีมมิ่งออกมาแล้วก็แบบแบบอาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่อาจจะมีแค่แบบจากสิบเรื่องจะมีสักสองเรื่องอะไรเงี้ยนะมันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาของพวกสตรีมมิ่งหรือเปล่าเนาะเออไม่รู้เหมือนกัน เพราะผมเห็นหลายๆเจ้าก็เป็นแบบเนี้ยไม่มีสตรีมมิ่งเจ้าไหนที่แบบทำหนังเดี่ยวออกมาแล้วแบบ โหทั้งดีทั้งนักวิจารณ์แล้วก็แบบยอดดูอาจจะมีแบบแต่แบบน้อยอ่ะน้อยสมมติคุณปล่อยมาสิบเรื่องอาจจะมีปังสักเรื่องนึงอะไรเงี้ย นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันว่าในอนาคต หนังในสตรีมมิ่งจะสามารถทำหรือว่าลงทุนออกมาให้มันเทียบเท่าเทียบเท่ากับหนังฉายโรงได้ไหมเออและอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดสำหรับใครที่ติดตามหนัง Jon Watts ก็ Spider-Man เขาไม่ได้ทำต่อเลยนะครับแต่ว่าเขาก็มาทำหนังเรื่อง Wolf แล้วก็ในอนาคตไม่อนาคตเดี๋ยวภายในสิ้นปีนี้ก็จะมีซีรีส์ของ Disney Plus ก็คือ Star Wars Skeleton Crew นะครับไปเล่าถึงเกี่ยวกับเด็กที่พลัดหลงในในอวกาศนะครับแล้วก็เจอพวกโจรสลัดซึ่งรายละเอียดก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่รู้แค่ว่าจูดลอเป็นเจไดมีพลังฟอสอาจจะมาช่วยเด็กๆหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจของ Jon Watts นะครับที่เป็น creator ให้กับซีรีส์ Star Wars ด้วยก็ก็ต้องลองดูว่าเขาจะทำออกมาได้ดีไหมเขาอาจจะทำออกมาได้ดีก็ได้นะถ้าเห็นว่า ตั้งแต่เขาทำหนังทำอันนี้มาเนี่ย หนังที่ไปที่มีคอนเทนต์ตัวละครหลักเป็นเด็กเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จหรือเป็นงานถนัดของเขาหรือเปล่าตั้งแต่เขาทำหนังหนังอินดี้อย่างหนังเรื่อง Cop Car ที่เป็นเด็กผู้ชายสองคนเข้าไปขโมยรถตำรวจ รวมไปถึงสไปเดอร์แมนทั้งสามภาคที่สไปเดอร์แมนก็ยังเป็นเด็กวัยรุ่นเนาะแล้วก็มาเป็นซีรีส์ Skeleton Crew ที่มีแต่เด็กเออเขาอาจจะถนัดเกี่ยวกับการทำหนังที่ตัวละครเป็นเด็กหรือเปล่าเออเนี่ยน่าคิด พอมาทำหนังผู้ใหญ่ก็อาจจะแบบ ไปไม่เป็นเหมือนกันนะที่แบบมีตัวละครเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเอออันนี้ก็น่าน่าน่าคิดอยู่นะครับเขาอาจจะแบบไม่ได้เหมาะกับหนังที่ตัวละครหลักเป็นผู้ใหญ่ แต่ก็ไม่ได้อยากโทษเขานะว่าแบบเออ Wolf มันออกมาไม่แบบไม่ได้ค่อยน่าสนใจเท่าที่ควรเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แย่นะครับแต่ว่าอาจไปลองดูได้ใครที่มี Apple ที วี Plus ก็ลองเปิดดูได้ ผมคิดว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบห่วยแตกแต่มันแค่อาจจะไม่ได้ดูน่าสนใจเท่ากับที่ตัวอย่างปล่อยออกมา เอาจริงๆตัวอย่างเขาก็พยายามตัดออกมาให้มันน่าดูแหละแต่พอเขาไปดูจริงๆแล้วมันแบบความรู้สึกมันต่างกับฟ้ากับเหวอะไรอย่างเงี้ยแบบเออตัวอย่างโหโคตรมันเลยแต่ดูจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็อยากให้คุณผู้ฟังลองไปเปิดดู นะหนังไม่ยาวมากนะไม่ถึงสองชั่วโมงด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าใครคิดถึงแบรด พิตต์กับจอร์จ คลูนีย์เล่นหนังด้วยกันก็หนังเรื่อง Wolf ก็อาจจะตอบโจทย์คุณครับ สามารถติดตามพอดแคสต์ของเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube เข้าไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กด Subscribe กดกระดิ่งได้ด้วยนะครับและในช่องทางอื่นๆอย่าง Apple Podcast Spotify และสามารถติดตามข่าวสารบทความและรีวิวภาพยนตร์และซีรีส์เรื่องอื่นได้ในแฟนเพจ Facebook วันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมาด้วยนะครับ